สวัสดีค่ะ มากินตำบักหุ่งกันเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้า นำกันค่ะ ใส่ข้าวปุ้นหน่อยนึงค่ะ ใส่พริกสี่หน่วย เผ็ดอยู่นี่เนาะ พริกสี่หน่วย นี่ข้าวปุ้นไปใส่น้ำ นี่ข้าวปุ้นได้ใส่เข้าไป ค่ำละ ก้อยค่ำแล้วก็สิ 6 โมงครึ่งละ ประมาณเกือบๆ แล้วค่ะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดยังดังอยู่ ไปตำไปได้ แล้วเห็ดนั่งหน่อยหนึ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งค่ะ พริกสามหน่วย สี่หน่วย เผ็ดปานนั้น คักเผ็ดแน่ สีสัน เดี๋ยวให้เบิ่ง มันบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ มันลำบากเนี่ย ขาตั้งกล้องจักอันจักอันก็ใส่บ่ได้ ขอบคุณหลายๆ แล้วค่ะเด้อ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจกัน ให้บักนาวสองเฟือง ส้มว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อเหลืองไหมเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ